ทุกวันไม่เหือดหาย
เออ
ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย ไปยังไงอะ
<laughs> ได้ละ หัวใจคงทำหัวใจคงทำด้วยหิน
นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำ
หัวใจคงทำด้วยหิน
นี่หรือหัวใจ
หัวใจ หัวใจคงทำด้วยหิน
นี่หรือผู้ชายหัวใจคง
หัวใจคงหัวใจคงทำด้วยหิน
แม่นี่ร้องไงคะหนู
ก็ลองแบบนี้แหละลองแบบพ่อบอกนะ
นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำ
ใช
ทุก่วันไม่เหือดหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย
หัวใจคงทำด้วยหิน นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน
ทุกวันไม่เหือดหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน
หัวใจคงทำด้วยหิน หัวใจคงทำหัวใจคงทำด้วยหิน
คงทำคงทำ
หัวใจคงทำด้วยหิน
ย่อมคนถือไทยได้ด้นๆ
ใช่ใช่ใช่
คือว่าปวดแขนปวดเนี่ย <laughs> เนาะถือแป๊บเดียวยังบ่ไหวละ
มา จวดต่อ
เอาตรงไหน
<coughs> แต่ถ้าถามว่าเขาทำดีไหม ทำดีตลอดสายเลยนะ
อ่ะ
เพียงแค่ว่าตอนนี้มันขาดมันเกินอยู่นิดๆหน่อยๆ
มองโลกนี่เนาะ
มันก็ถือว่ายังบ่สมบูรณ์แบบไปเลยแต่ว่าถ้าเราเก็บเส้นนี้เอาไว้แล้วเราทำใหม่ ขอเส้นใหม่แบบอย่าฟ้าเอาเส้นนี้เป็นเส้นหลักนะ
เอาใหม่เนาะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เลยเอาเส้นใหม่เลย
อันนี้กำลังซ้อมครับว่าท่านได้เอาจริงด้วย
หัวใจคงทำหัวใจคงทำ
หัวใจคงทำหัวใจคงทำนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน
โดยความที่น้องเป็นเด็ก กสิร้องสูงกว่าต้นฉบับเสียงหนึ่ง
อืมอืม
บางเพลงก็ขี้แม่ฮันนี่เลย
อืม
แต่ว่ากันสูงกว่านี้ก็ส่งสิบ่ถึง
บ่ถึงบ่ถึงคันไปซี่เนี่ยบ่ถึงหรอก
อันนักร้องก็เรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่น้อง ไหนบอกว่าธิดาลาวไงทำไมเป็นธิดาลิงแล้วลูก ธิดาลาวนะไม่ใช่ธิดาลิงนะ ฮะ
เฮ็ดร่างกายสดชื่น
อ๋อ เดี๋ยวให้พ่อภูนี่ซื้อโซฟาให้พ่อโนใหม่นะ โซฟาไปแล้วล่ะโซฟานี่ ว่าไงอาจารย์ภู
เสื้อจบอัลบั้มนี่ได้
เออ
จบอัลบั้มนี้ก็สิได้ซื้อใหม่ให้คือว่าแหล้ว
ถอยโซฟาไหม
โซฟาไปแล้วนะโซฟาไปแล้ว บอล FC ซื้อโซฟาให้อาจารย์โนด้วยนะครับ
ที่ล่าเล่า
อ้าว
มาลูกมา
มา
ขอเส้นใหม่เป็นหลักๆจริงๆทีนี้เส้นนี้เอาจริงๆนะเอาให้สนุกนะเส้นนี้นะ
เอาเส้นไหมเส้นไหม
โอ้ยเมีย
<laughs> เต้นหลายโพด
ดนตรีกับไมค์ครับ ต้องเรียบเรียงใหม่ว่าติดลิขสิทธิ์เก่าต้องเฮ็ดเรียบเรียงใหม่ แล้วก็ให้มันคงความเป็นลูกทุ่งอีสานม่วนๆแล้วก็แฝงด้วยสปป.ลาวนำนะครับก็เฮ็ดยากอยู่ผู้เฮ็ดก็ได้ แต่ว่าก็เต็มที่ในการ <laughs> เรียบเรียง
จากกันวันออกพรรษา ถึง
เสียงใสแจ๋วเลย
มันตราน้องก็ยังเฝ้าคอย
แหลมปิด
คอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปี ไหนว่าฮักน้องคนดีเป็นหยังบ่มีจอ
เสียงกำลังมาแห้ง
มอ
กำลังมา
จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเข้าไปกทม
พูดดีมากเลย
ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอลืมสาวบ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน
ไป
ของ บ่คิดพอ บ่อึดบ่ใช่ไหมพอคนใจหิน เจอดอกฟ้าตัวไอายคงลืมดอกดิน
ไป
สุกุราสาวนาคงไม่ทวิน
ดี
สุกุราสาวนาคงไม่ทวิน
เฮ็ดได้ดีเลยเนาะ
ถึงตายแดดินคงสิไม่มามอง
คนเบิ่งหลายเลยแบ่งไปจัก
เฮ้บไป
ร้อยนะ
อายคงมีเจ้าของแล้
<laughs> ผม 10 ล้าน
ว เจ้าของแล้วบ่หัน
<laughs> บ่ได้ไล่จักเทื่อ
ตาจะมาลำได้งานทำอยู่พุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเนาสู่ไฟหัวอกพังดังปอก
ผมมาแค่ล่ำหมองนี้นะ เปาะ ต้องเด้งหมองนี้
ดังเปาะ
ดังปอกหัวอกพังดังปอก
ดังเปาะ
ตั้งแต่รอทุกวันไม่เหือนหายตั้งแต่รอทุกวันไม่เหือนหายนี่หรือคือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน
ดี
ไปกินหมูแฮมสุกี้
ไป
ไปกินหมูแฮมสุกี้
ว่าเลยลูก
ไปมีความโกเกาะกายอยู่กลุ่มของสุขละล้นหาหมดแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนน้ำตาหล่นลอยใช้คืนถิ่น สาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว
หมองลงนี่ดีแฮง หมองกาฬสินธุ์น่ะบ่ค่อยดี
บ่ค่อยดีมาตั้งแต่เริ่มท่อนล่ำที่แรกๆแล้ว
อ่า
ท่อนล่ำอ่ะ
ต่อนะต่อไอ้ตรงไอ้
ไปต่อใหม่นะ
จะขึ้นมาจากไหนล่ะ
ตั้งตารอบ่
บ่มอง
ไอ้คงมีเจ้าของแล้ว
ไอ้ท่อนอ้ายคงมี อ้ายคงมีเจ้าของแล้ว
ไอ้คงมี
เดี๋ยว
ยัง
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เส้นนี้ดีครับ
นักร้องเล่นจอมอยู่
เขาบ่ย้อนเนาะสมัยตะกี้เนาะเขามาย้อน
นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
ไอ้คงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วก็หันตาจะมาลำได้งานทำ
ว่าดีแฮง
อยู่กรุงคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเว้า
มันเป็นสังวาสบ้านเขา
สุมปอยหัวอกพังดังปอ
มันเป็นบ้านเขา ดังเปาะแห้งๆลูก
ดังปอหัวอกพังดังปอ
เออ
ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน
ดี
ไปกินหมูแฮมสุกี้
ไป
ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนโกก่อกายอยู่กรุงคงสุขละล้นหาหมดแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนนำตาหล่นรอใช้คืนถิ่นสาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว
ดี แต่ช่วงล่ำมันจะเป๋นิดนึงอ่ะช่วงมันลำทุกตอนเลย เอาช่วงล่ำมัน
สอนแต่ลำบ่
ขึ้นไม่ถึงมันขึ้นไม่ถึงตัวอื่นมันได้หมดละ
อ่า สอนแต่ลำ